สวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับผมวันนี้มีไอเดียนะฮะในการทำการ์ดปีใหม่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับใน PowerPoint ครับลองดูเทคนิคกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับผม เริ่มต้นนะครับเราก็เริ่มจากสไลด์เปล่าๆเนี่ยนะครับแล้วเราก็มีการแทรกนะครับตัวไอคอนนะฮะที่ไอคอนเนี่ยจะมี วิดีโออยู่นะครับผมเราสามารถเลือกวิดีโอเป็นพื้นหลังได้นะฮะเป็น background พื้นหลังได้นะฮะ ซึ่งวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่มีภาพเคลื่อนไหวนะครับเราก็แทรกเข้ามาครับอยู่ข้างหลังอันนี้นะฮะผมลอง play ให้ดูนะฮะ นี่ก็เป็นน้ำตกเห็นไหมครับผมนะฮะธีมสีได้หมดเลยนะฮะเริ่มต้นก็แทรกนะครับกล่องข้อความนะครับแล้วก็สมมติว่าปีใหม่นะฮะ Happy New Year นะฮะ เราก็ปรับฟอนต์ให้ ใหญ่ขึ้นตัวหนาต่างๆนะครับหรือเลือกตัวฟอนต์ที่เราชอบนะครับเอามาเป็นฟอนต์นะครับสำหรับการตกแต่งนะฮะตัวการ์ดเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะฮะอีกเทคนิคนึงนะครับก็คือเราก็แทรกนะครับผมกล่องข้อความปกตินะครับ สมมติเป็นตัวเลข 2022 นะฮะเราก็ทำตัวใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับแล้วก็พยายามเลือกฟอนต์ที่มีความหนานะครับอย่างเช่น Arial Black อย่างเงี้ยนะฮะตัวจะหนานิดนึงนะครับผม เราก็เอามาจัดเรียงให้สวยงามนะครับ อาจจะตกแต่งด้วยการใช้อะไรนะฮะ Center นี่นะครับทีนี้ เราไฮไลท์ทีละตัวนะครับผม ไปที่ text fill นะฮะอันนี้ย้ำว่าเป็น text fill นะครับเติมสีตัวอักษรนะครับ แล้วก็เลือกเป็น picture ครับรูปภาพนะฮะ ถ้าเรามีรูปแล้วก็เอารูปจากของเรานะครับถ้ามีก็สืบค้นเอาที่อินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับผม เอาเป็นพวกแนวดอกไม้ให้เข้ากับธีมข้างหลังนี้เป็นต้นนะฮะอยากได้ดอกไม้สีไหนเราก็เลือกเข้ามานะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะ ปึ๊บเขาก็จะดอกไม้ใส่ไปที่เลข2นี้นะครับ ไฮไลท์เลข0นะฮะ text fill นะครับ picture นะครับผม online picture นะฮะ เราก็เลือกดอกไม้อีกคือจริงๆเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับผมที่เราต้องการนะฮะผมอยากได้ออกเป็นสีโทน สีม่วงนิดนึงนะครับก็มาเลยนะฮะนี่ก็เป็นธีมเดียวกันนะฮะสีม่วงนะครับ แล้วก็ไฮไลท์อีกนะครับ text fill อีกนะครับผม picture นะฮะ ออนไลน์นะครับ ไปที่ดอกไม้นะฮะ อันนี้อาจจะขอเป็นโทนสีออก ชมพูนิดนึงก็ได้นะครับ ก็ให้เป็นธีมสีที่ล้อกันก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นธีมสีที่เอาเข้ามาตัวสุดท้ายก็ไฮไลท์จากด้านหลังเข้ามานะครับ เติมสีจากรูปภาพนะฮะ online picture นะครับ รูปภาพนี้นะฮะแล้วก็เลือกดอกไม้ขึ้นมานะครับปึ๊บ เสร็จแล้วนะฮะผมลองฉายเต็มหน้าจอดูถ้าผมนี่ครับ ก็ได้เป็นชิ้นงานสวยๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปดูนะครับผม